ดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน โอ้ย ว่าสิมาเก็บเห็ดแน่ว่าซั่นเขาเจ้ามาตัดป่า ปิดเห็ดเมิดพี่น้อง โอ้ เห็ดข่อย หายหมดเลย <laughs> เดี๋ยวพุ่นนะ เห็ด พุ่นนะพี่น้อง กำลังอันงามๆแหมเขาเจ้ามาตัดป่าทับแหม นี่แม่ค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตกัน ขออนุญาตกันเด้อ นี่ เห็ดดำลูกค้าสั่งเห็ดดำจ้ะ ลูกค้าสิมาเอาเห็ดดำมื้ออื่น เพิ่นนะ เขาเจ้า ตัดป่าถมหมดเอาเลย นี่ค่ะ เบิ่งนี่ล่ะ เพิ่นนะพี่น้อง หาเบิ่งอีกก้อนมีอีกบ่ เขาถมหมดแล้ว เขาเจ้ามาตัดป่าตัดต้นหน่อยออกนะคะ ให้ต้นไม้มันใหญ่ บ่ดีบ่เห็นเลยค่ะเห็ดอันนี้เพิ่นนะ เพิ่นนะ โอ้ย <laughs> มื้อนี้เหี่ยแตกเลยฮ้อน ป้าดดอกนี่แม่ แล้วพี่น้อง พี่เขาเจ้าตัด ป่าทับเห็ดข่อย เดี๋ยว กล้องมันคืออัน นี่ค่ะ เบิ่งเนี่ย เห็ดกำลังงามๆเขามากันมาตัดป่า <laughs> ทับเห็ดข่อยเมิด เอาพี่ก่อน เน่าแล้วก็มี โอ้ยเหงื่อเข้าตาแสบตาเจ้าๆเลย โอ้โทษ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 ขออภัยหลายๆนี่ค่ะ นั่น ฝ่าวเก็บได้มื้อนี้เพราะว่าพ่อใหญ่สิฝ่าวไปประชุม พ่อใหญ่มาเป็นหมู่แต่ว่าให้นั่งอยู่เทิงรถนะคะ นั่งรออยู่รถค่ะ เราจะไปประชุมมื้ออื่นล่าสัตว์ ดอกแข็งๆงามๆเลยพี่น้อง ลูกค้ามาเอาไปแล้วติดใจดอกเห็ด ทับมันสาวกาฬสินธุ์ก็เลี้ยวบ่เห็นคือกันตาลายคือกัน <laughs> นี่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนแห้งมื้อนี้ แดดแห้งคักมื้อนี้ ว่าท่านนี่ยาวดีอยู่ แต่ว่าเขาก็เก็บเอาไป เพราะดอกเล่าใหญ่ ดอกใหญ่ดอกแข็งดีพี่น้อง หลายโพดเห็ดดำปีนี้ เห็ดฟางนี่ขาบ่ยาวดอกพี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกนี่ อุ้ย พุ่นน่ะ งามแฮง งอมงอม สาวกาฬสินธุ์หาเลือกก็ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ ดอกงามๆ เขาเจ้าตัดป่า หม่องเฮาพ้อหลายๆ บ่เหลือจ้อย พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์บ่เห็นฮอดเห็ด ย่างเหยียบฮอดเห็ด โอ้ย เซาแล้ว เซาแล้ว <laughs> พี่น้องแฮงถาม มื้อนี้คือบ่เซา มื้อนี้คือเซา โอ้ย พี่น้องเอ้ย สงสารเจ้าของหม่องเห็ดหลายๆ เขาเจ้าตัดป่าถมจ้อย พี่น้อง ดอกเห็ดนะ ดอกบักใหญ่หนึ่งเบิ่งเนี่ย พุ่นนะ เฮ้ย สมางามแท้ดอกเห็ด พุ่นนะ น้อยอยู่ เอาไว้ก่อนเนาะค่ะ เก็บได้อีกโดนอยู่ดอก เห็ดดำ ผู้บ่าวตัดป่าแอนแอนแอนอยู่ ป้าด พี่น้องค่ะนะ ดอกเห็ด โอ้ย สะออนเด้ เพีย เกิดอยู่ในหมอดพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวตัดป่า เขาเจ้าตัดต้นน้อยออก ให้ต้นใหญ่มันใหญ่เนาะค่ะ พี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าอัน เอาดอกใหญ่ไปดอกน้อยเขาเจ้าเหยียบ เขาเจ้าบ่สนโลกเลย เก็บเห็ดดำอยู่ดีๆ อวยมาพ้อเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเกิดรอบสองหม่องนี้ สาวกาฬสินธุ์มาเก็บไปหลายเทื่อละ มันเกิดอีกเนาะค่ะ พุ่นนะ พี่ โอ้ย เบิ่งนี่ล่ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง ดอกงามๆ มันบ่ถืกฝน พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์บ่มีฝนจ้ะ สุดยอดเลย สาวกาฬสินธุ์มักแบบนี้ละ มักแบบบ่มีฝนนี่ละ อุ้ย นี่ได้ดอกหนึ่ง โอ้ย อันนี้ขึ้นบ่ได้ คาง่าไม้ เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ ดอกงามๆ ซะ เต็มพอวอ สาวกาฬสินธุ์ย่างไปย่างมา พ้อดงเห็ดแตดำเบิ่งเนี่ย เน่าถิ่มแล้วก็มี เก็บก่อน ว้าย พุ้นน่ะพี่น้อง เน่าถิ่มหลายแล้วก็มี ย่างมาอันสิมาหาเห็ดดำจ้ะ นี่ป่าใหม่ ป่านี่บ่เคยเข้า อยู่ข้างทาง บอกพ่อใหญ่ว่าสิเข้า แต่ว่าบ่เคยเข้าจักเทื่อเนาะค่ะ อุ้ย เห็ดแตดำ เบิ่งแหน่ ลาวจนสิเฒ่าแล้ว โอ้ย ลาวเฒ่าแล้วตัวนี้ มาถิ่มกัน เน่าถิ่มหลายแล้วพี่น้อง เน่าถิ่มบักหลายจ้ะ ซุมดำๆ นี่คือเน่าถิ่มค่ะ นี่ เปื่อยแล้ว เน่าถิ่มแล้ว เพีย เห็นบ่ เน่าถิ่ม เปื่อยถิ่มแล้ว นี่ค่ะ ดงเห็ดแตดำอีกแล้ว ได้ดงใหม่อีกแล้ว เห็ดแตดำ นี่พี่น้อง ได้ป่าใหม่แล้ว นี่ โอ้ย ย่างดันด้นป่ามา สาวกาฬสินธุ์มาพ้อเห็ดเหลืองหมู่บักใหญ่ ป่าใหม่เด้นี่ ป่านี่จ้องหลายเทื่อแล้วค่ะ มีแต่บอกพ่อใหญ่ว่า อยากลองเข้า ลองเข้า บ่ได้เข้าจักเทื่อ พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เพิ่นน่ะ เห็ดเหลือง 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 เก็บเลยตัวเนาะค่ะ เก็บเลย เก็บเลย นี่ค่ะ โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง เน่าปล่อยแล้วไป ซุมนี้แล้วเน่าปล่อยแล้วไป ดอกงามๆ จ้ะ เบิ่งแหน่ว่ามันดอกไม้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ปานดอกไม้ เดี๋ยว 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 พุ้นน่ะ ปานดอกไม้ โอ้ย ดีนะฝนบ่ตกมาถืก อาทิตย์นี้ฝนบ่ตกค่ะ ทั้งอาทิตย์เลย มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บเห็ดดำเด้อพี่น้อง ลูกค้าสั่ง เห็ดดำบ่ค่อยได้เลยมื้อนี้ เอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างๆกันเบิ่งแน่น่ะ อ๋อ ได้ป่าเห็ดเหลืองเพิ่มอีกแล้วเฮา พุ้นน่ะ ป๊าด ดอกเดียว โอ้ย กล้องก็ได้พี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกเดียว <laughs> โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เล็งมาหลายเทื่อละป่านี่ ว่าเป็นตะมี พ่อใหญ่บ่ให้เข้า พี่น้อง เหลียวไปเห็นอีกแล้วพุ้นน่ะ หมู่บักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดเนี่ย มันลักเกิดอยู่ สาวกาฬสินธุ์ว่าสิซ้อมหลายเทื่อแล้ว พ่อใหญ่บ่ให้ซ้อมนะคะ เห็นบ่ นี่ แต่สะออนแฮง ขออนุญาตเก็บก่อน พุ้นน่ะ โอ้ย กวางเหยียบพี่น้องเบิ่ง กวางเหยียบมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย พุ้นน่ะ ดอกใหญ่คัก เฮ้ย โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งนี่แหละ พุ้นน่ะ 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 ป๊าด เบิ่งกวางเหยียบของข่อย โอ้ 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 กวางผู้มาก่อนการ อันนี้เอาได้อยู่นี่ ซุมนี้สาวกาฬสินธุ์สิต้ม ส่งไปให้พี่สาวนะคะ พ่อใหญ่สิเมือบ้าน ปีเตอร์ว่าสิถือซอยพ่อใหญ่ว่าซั่น ห่าน้ำหนักเกิน พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ จักลูกกัน โอ้ย ป๊าด งาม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 เลย บ่ได้ดอกเห็ดดำข่อย เดี๋ยว อันนี้ต้องอวยทาง เน่าถิ่มกันหลาย พุ่นน่ะ ดอกเดียวได้นี่ พุ่นน่ะ อลังการคักบ่ ป๊าด เบิ่ง ขอถ่ายก่อนหม่องนี้ พุ่นน่ะพี่น้อง เฮ้ย สุดยอด มันอยู่ใต้อันนี้นะคะ ใต้ต้นอัน พุ่นน่ะ นี่ค่ะ แตกจ้อย โอ้ย ป๊าด แต่ละดอก แต่ละดอกพี่น้อง เจ้าเบิ่งดอก พุ่นน่ะ ดอกเดียวได้นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้เฮ็ดจั่งใดสิถ่ายรูปได้พี่น้อง <laughs> ขออภัยเด้อ โอ้ย ดอกแตกจ้อย โอ้ย ดอกแตกจ้อยพี่น้อง งัด โอ้ย งัดกับต้นบลูเบอร์รี่ พุ่นน่ะ ดอกเดียวเด้เนี่ย อึด อึด นี่ พี่น้อง พ้อเห็ดเหลืองอีกแล้ว โอ้ย จนสิเน่าแล้ว สาวกาฬสินธุ์จะเอาไปตากส่งกลับบ้าน โอ้ย ไปเอาตากก็ซั่น จะไปลวก ส่งกลับบ้าน ให้พ่อใหญ่หอบกลับให้ ไปฝากพี่น้อง ญาติพี่น้อง ป่าแถวนี้สาวกาฬสินธุ์ว่ามันต้องมี ต้องมี อยากเข้า พ่อใหญ่บ่ให้เข้า สุดท้ายก็มีอีหลี เบิ่งแหน่ จนสิเฒ่า จนสิเน่าถิ่มหมดละ โอ้ย โอ้ย กล้องก็จักอยู่ไส เห็ดอยู่ใต้ขอนพุ่นพี่น้อง โอ้ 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 อึด อึด พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ย่างถ่าพ่อใหญ่แล้ว ย่างออกจากเก็บเห็ดเหลืองแล้ว ย่างออกมา ว่าสิเข้าอีกป่าหนึ่ง มันอีหยังบุแล่นโคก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 อยู่ ก็เลยบ่เข้าจ้ะ ย้านเนาะ รอพ่อใหญ่กลับบ้านดีกว่าพี่น้อง ย้านพ่อใหญ่ไปประชุม โอเคจ้ะ ได้เห็ดดำสองถัง เห็ดเหลืองถังหนึ่ง โอเคพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์รอพ่อใหญ่ บ่กล้าเข้าป่าแล้ว สวัสดีจ้า